กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ เรานำวิธีการป้องกันควันธูปให้ปลอดภัยในช่วงเทศกาลตรุษจีนมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ข้อแรกนั่นก็คือ ควรจะหลีกเลี่ยงการปักธูปลงบนอาหารนะคะท่านผู้ชม ข้อที่สองนะคะ เวลาบูชาเสร็จ ควรจะเก็บหรือว่าดับธูปให้เร็วขึ้นค่ะ ข้อที่สามก็คือการล้างมือ ล้างหน้า หลังจากสัมผัสธูปมานะคะ ข้อที่สี่ท่านผู้ชมอย่าลืมสวมหน้ากากป้องกันนะคะ เพราะว่าหน้ากากอนามัยจะช่วยเซฟเราในเรื่องควันแล้วก็เชื้อโรคค่ะ ข้อที่ห้าถ้าเป็นไปได้นะคะ ควรจะใช้ธูปสั้น หรือไม่ก็ธูปไฟฟ้า เพื่อเป็นการลดควันธูปนั่นเองค่ะ ข้อที่หก ควรจะตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานในศาสนสถานนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะท่านผู้ชม ควรจะจุดธูปนอกอาคาร หรือว่าในที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ จะได้ไม่สำลักควันธูปที่มีปริมาณมากๆค่ะ ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าการที่หากว่าเราได้รับควันธูปมากๆนะคะ อาจจะทำให้เราแสบตา ระคายเคืองคอ จมูก หายใจลำบาก และบางท่านอาจจะถึงขั้นหมดสติกันเลยทีเดียวนะคะ ทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข เขาถึงได้ทำการรณรงค์การงดหรือว่าลดการจุดธูปนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม และโปรดกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีวันตรุษจีนนะคะ